เช้าวันหนึ่ง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ยากจนมาก เขานั้นได้กินข้าว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
กับข้าวป่า เอ้ยข้าวเปล่า
มีครอบครัวจนๆ ที่ประกอบด้วยสมาชิก3คนที่อยู่กันอย่างอัตคัดขัดสน
เป็นทุกๆวัน จนลูกสาวเขานั้น อยากกินอาหาร ที่มันอร่อย
พ่อคะ หนูอยากกินอาหารอร่อย
หรือไม่อย่างน้อยเขาก็แค่อยากได้กลิ่น
กินอาหารของลูกเถอะ อย่าเรื่องมากเลย
สักนิดนึงก็ยัง พอกินข้าวเสร็จตกกลางคืน พ่อเขานั้น ได้นอนคิดทั้งคืนว่าจะทำยังไงดี พ่อเขาเกิดไอเดีย นำอุปกรณ์ มาการสร้างบ้าน มาสร้างบ้าน
ชายยากจนได้ตัดสินใจที่จะสร้างกระท่อมใกล้บ้านของเศรษฐี
ใกล้บ้านเศรษฐี เพื่อให้กลิ่นอาหารนั้น
เพราะเขาคิดว่าเศรษฐีคงกินอาหารอร่อยๆทุกวัน
โชยมาตามทิศทาง ของลม เมื่อคนจนนั้นได้สร้างบ้านเสร็จ เขาได้เรียก
หลังจากที่สร้างกระท่อม
ภรรยาของเขาและลูกสาวเขามาดูบ้าน
ชายยากจนกับภรรยาได้เตรียมข้าวไว้พร้อมสำหรับทุกมื้อ
แล้วครอบครัวนั้นได้เตรียมข้าวไว้พร้อม
และรอกลิ่นหอมจากอาหารของเศรษฐี พวกเขาดมกลิ่นอาหารไปด้วยและกินข้าวเปล่าไปด้วย
เพื่อรอกลิ่นอาหาร จากอาหารบ้านคนรวย
ทำไมกลิ่นอาหารยังไม่มาอีกพวกเรารอนานแล้วนะ
ลอยมา เขาได้สงสัยว่าทำไมกลิ่นอาหารไม่ลอยมาสักที เมื่อกลิ่นอาหารนั้นได้ลอย
ฮะกลิ่นมาแล้ว
ลงมา
ที่รักจ้าที่รัก
ที่บ้านคนจน
มานี่เร็วเรามากินข้าวกันเถอะไม่งั้นกลิ่นจะหมดซะก่อน
คนจนนั้นได้เรียกภรรยาและลูกเขามา ลูกและภรรยาของเขาดีใจมาก
หนูจะกินก่อนแล้วนะ
จริงเหรอ
ที่จะได้
รอข้าสักครู่ข้ากำลังไป
ดมกลิ่นอาหาร ที่แสนอร่อย แล้วกินข้าวไปพร้อมกัน
วันนี้เรามีอะไรบ้างล่ะ
เมื่อกลิ่นอาหารมาถึง
วันนี้เรามีซุปพื้นเมืองแกงผักรวม
พวกเขาทั้งสามคน
ปลานึ่ง
ได้ทำการกิน
และน้ำพริกเกลืองกับผักสด วันนี้มีแต่อาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แล้วมโนตามภาพ ว่าได้กินกับข้าว
จริงเหรอที่รักถ้างั้นวันนี้ข้าจะได้กินอาหาร
ที่แสนอร่อยตามกลิ่น
ให้เยอะๆก็แล้วกัน นี่ปลานึ่งสำหรับลูก แล้วนี่ของเธอ
ขอบคุณค่ะ และนี่แกงของพี่ เมื่อลมพัดมาจากทางทิศตะวันตก
อีกวันหนึ่ง ลมได้พัดผ่านเปลี่ยนทิศทาง
ชายยากจนและภรรยาของเขา
ถ้าลมพัดไปทางทิศตะวันตก
ก็สร้างกระท่อมทางทิศตะวันออกของบ้านเศรษฐี
คนจนนั้นจะไปสร้างบ้านทางทิศตะวันออก
และเมื่อพัดมาจากทางทิศตะวันออก
ถ้าลมนั้น
พวกเขาก็สร้างกระท่อมทางทิศตะวันตกของบ้านเศรษฐี
พัดไปทางทิศตะวันออก คนจนก็จะไปสร้างทางทิศตะวันตก
ถ้าลมพัดมาจากทางทิศเหนือพวกเขาก็สร้างกระท่อมทางทิศใต้ของบ้านเศรษฐี
ถ้าลมนั้นพัดไปทางทิศเหนือเขาก็จะไปสร้างบ้านทางทิศใต้
ถ้าลมพัดมาจากทางทิศใต้
ถ้าลมนั้นพัดไปทางทิศใต้เขาก็จะไปสร้างบ้านทางทิศเหนือ
ทั้งคู่ก็สร้างกระท่อมทางทิศเหนือของบ้านเศรษฐี
เพื่อให้กลิ่นอาหารนั้น ได้โชยเข้ามาในบ้านของเขาได้เต็มที่
นี่ที่รักกินปลานึ่งนี่สิ
แล้ววันหนึ่ง คนรับใช้ของบ้านคนรวยเขาเดินผ่านมา
อืมอร่อยจังค่ะที่รัก
เขาเอ๊ะ
ข้าสงสัยจังว่าเจ้าคู่นี้มันกินอะไรกันถึงได้พูดคุยกันแบบ
สงสัย ว่าคนจนบ้านนี้ กินอะไรกันทำไมเหมือนกินของอร่อย มากมาย เขาสงสัยจึงได้แอบไปดู เขาเลยได้เห็นกินข้าวเปล่า
อร่อยจังเลยนะเนี่ย
แต่เขาได้รู้ว่า อ๋อ คนจนบ้านหลังนี้แอบดมกลิ่นกับข้าวของนายท่านเขานี่เอง
จริงๆพวก มันมีพวกขโมยที่แอบดมกลิ่นอาหารของนายท่านข้าเห็นกับตา
นายท่านของเขาจึงไม่ยอม
ใครกันที่บังอาจแอบดมอาหารของข้า
เลยให้พาไป ให้คนรับใช้ของเขานั้นได้พาไปดู
ไหนพาข้าไปดูหน่อยสิ
เศรษฐีจึงไปยังบ้านของชายคนจนเพื่อโต้เถียง
เมื่อเขาเจอบ้านของคนจนนั้น
นี่ครับนายท่านที่นี่แหละเอาละนำข้าไป
เศรษฐีผู้นั้น จึงได้เดินเข้าไปในบ้าน แล้วได้กล่าวตักเตือนแล้วบอกว่าข้าไม่ยอม
เป็นใครกันทำไมถึงได้บังอาจจ่ายมาซะดีๆ
เจ้านั้นต้องจ่ายค่าเสียหายให้ข้ามา
ได้โปรดเถอะท่านเศรษฐี ข้าไม่มีเงินจริงๆ
คนจนคนนี้บอกเศรษฐีผู้ร่ำรวยว่าโปรดเมตตาข้าด้วยเถิดแล้วเศรษฐีผู้นั้นก็ไม่ฟัง
ข้าก็เพียงแค่อาหารของข้า แบบเนี้ยทำให้ข้าเสียหายรู้ไหม ได้โปรด
พาคนจนคนนี้ไปหาศาล
เศรษฐีนำตัวชายคนจนเพื่อไปพบผู้พิพากษา
แล้วศาลพิพากษาได้ถามว่า มีอะไรกันมา
พวกเจ้ามีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่
ไหนเล่าเหตุการณ์มาให้ฟังซิ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับท่าน
เมื่อ
ชายหนุ่มคนนี้แอบดมอาหารของผมโดยไม่จ่ายเงินครับ
เศรษฐีผู้นี้ได้เล่าเหตุการณ์ความจริงให้ศาลพิพากษาได้ฟังเสร็จ
แอบดมมาตลอดหลายปีแล้วเนี่ยได้โปรดให้ความเป็นธรรมด้วยครับ
ศาลพิพากษา ได้ถามชายคนจน
นี่เจ้าหนุ่ม ที่เขาว่ามาน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ
ครับท่านจริงครับ
แล้วชายคนจนได้บอกว่าใช่เป็นเรื่องจริง
แต่ผมเพียงแค่ดมอาหารของเขาเท่านั้น ผมไม่ได้กินอาหารของเขาซะหน่อยนะครับ
เพราะกินอาหารของเขาข้าไม่มีตังค์
ขโมยกลิ่นอาหารก็ยังเรียกว่าขโมยอยู่ดีนั่นแหละ
เศรษฐีเลยบอกว่านี่คือการขโมย
ในเมื่อเจ้ายอมรับแล้วว่าได้ดมอาหารของเขา เจ้าก็ต้องจ่ายเงินค่าอาหารด้วย
แล้วศาลพิพากษาได้ถาม
ท่านเศรษฐีเจ้าอยากได้ค่าเสียหายเท่าไหร่ล่ะ
เศรษฐีว่าเจ้าต้องการเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่
อย่างนี้ครับท่าน กระผมต้องการค่าเสียหาย 3 เรียว
ท่านเศรษฐีได้พูดว่าข้าต้องการค่าเสียหายจำนวน 3 เรียว
เจ้าหนุ่ม เจ้าต้องจ่ายให้เขาตามที่เขาเรียกข้าขอตัดสินว่าเจ้าหนุ่มต้องจ่ายให้เศรษฐี3 เรียว
ศาลจึงได้ตัดสินว่า เจ้าหนุ่มคนจนเจ้าต้องจ่ายเงินให้ท่านเศรษฐีจำนวน 3 เรียว
ไม่ได้นะครับท่าน 3 เรียวเป็นเงินจำนวนมากข้าไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอก
หนุ่มคนจนนั้นบอกว่าข้าไม่ไหวข้าไม่มีเงินข้าไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ชายคนจนไม่มีเงินที่จะจ่ายให้แก่เศรษฐี
ข้าไม่ไหวหรอกท่าน
ดังนั้นเขาจึงถูกฟ้องร้อง และผู้พิพากษาก็ตัดสินเข้าข้างเศรษฐี
ศาลนั้นได้เข้าข้าง ท่านเศรษฐี
ข่าวนี้ไปถึงหูพระราชาและพระราชา
และเรื่องนี้ได้ไปถึงหูพระมหากษัตริย์
อาหารของเศรษฐีอย่างที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ช่วยอธิบายมา
พระราชาท่านนี้ได้ถามหนุ่มคนจนว่า เจ้าได้ดม
จริงขอรับฝ่าบาทกระหม่อมได้ดมอาหารของเศรษฐีจริง
อาหารของเศรษฐี เป็นเรื่องจริงหรือไม่
เพราะว่ากระหม่อมนั้นยากจนมากกระหม่อมไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารได้ขอรับ
หนุ่มคนจนนี้ได้บอกว่าเป็นเรื่องจริง เขาได้บอกกับพระมหากษัตริย์ว่าเขาไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารได้พระมหากษัตริย์
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเจ้าก็ต้องจ่ายเขาสิ แล้วนี่เจ้ามีเงินจ่ายเขาหรือเปล่าล่ะ
ได้ถามว่า ท่านคนจน เจ้ามีเงินจ่ายท่านเศรษฐีไหม
ไม่ขอรับฝ่าบาท
ท่านคนจนนั้นบอกว่า
คนจนคนนี้
กระหม่อมไม่มี
ข้าไม่มี
ได้บอ
เงินเลยขอรับ
เงินจ่ายท่าน
กว่า
จ่ายไม่ได้ต้องการค่า
เศรษฐีเลยขอรับ
ข้าไม่มีเงินเลย
เสียหายเท่าไหร่
พระมหากษัตริย์บอกว่า
ขอรับ
งั้นฝ่าบาท
งั้นเดี๋ยวข้าจ่ายเองพระมหากษัตริย์ได้ถามท่านเศรษฐีว่าจำนวนเงินนั้นเท่าไรท่านเศรษฐีได้บอกว่า
กระหม่อมต้องการ 5เรียวขอรับ ท่านพูดอะไรนะก่อนหน้านี้ท่านยังขอเพียงแค่3เรียวอยู่เลย
5 เรียวขอรับ แล้วท่านคนจนนั้น
ใช่ก่อนหน้าข้าร้องขอเพียงแค่ 3 เรียว
ได้บอกหันมาแย้งว่าอังกี้ตอนอยู่ที่ศาลพิพากษา
แต่ตอนเนี้ยข้าต้องการ 5 เรียว เพราะข้าต้องรวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาที่นี่ด้วย
ท่านยังขอแค่ 3เรียวอยู่เลยท่านเศรษฐีได้บอกว่ารวมค่าเดินทางค่าอะไรด้วยค่าอะไรด้วย
เศรษฐีผู้นี้ช่างโลภมากจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้ข้าต้องท้าทายเขาซะหน่อยแล้ว
พระมหากษัตริย์จึงคิดว่าทำไมท่านเศรษฐีผู้นี้จึงโลภมากเสียจริง
เอาละงั้นก็ได้ ข้าจะให้เจ้า 5 เรียว
เขาเลยบอกว่า
นี่คนรับใช้มานี่สิ
เขาเลยคิดกลอุบายขึ้นมา
ขอรับฝ่าบาทเจ้าจงไปนำเงินมาให้เศรษฐีด้วย
ให้เรียกคนใช้ไปหยิบจำนวนเงิน
ได้ขอรับฝ่าบาท
5เรียวมา เมื่อคนรับใช้ของพระมหากษัตริย์ได้ไปหยิบ จำนวนเงินมาจำนวน5 เรียว
ท่านเศรษฐี ท่านควรนับเงินว่าครบหรือเปล่า
เมื่อมาวางหน้าเศรษฐี
ได้ขอรับฝ่าบาท
แล้ว ท่านเศรษฐีได้นับจำนวนเงิน5เรียว เมื่อเศรษฐีนับครบได้บอกพระมหากษัตริย์
ฝ่าบาทกระหม่อมรับสั่งแล้วพะยะค่ะ ถ้าเจ้านับเงินเสร็จแล้วเจ้าก็กลับไปได้
ว่าเงินนี้เป็นจำนวนเงิน5 เรียว ได้ครบแล้ว
หลังจากที่เศรษฐีนับเงินเสร็จแล้วคนรับใช้ก็นำเงินกลับไป
พระมหากษัตริย์เลยขอเงินคืน ท่านเศรษฐีได้งงมาก
อ้าวฝ่าพระบาททำไมพระองค์ถึงนำเงินกลับไปด้วยล่ะ
ว่าทำไมถึงท่านพระมหากษัตริย์ได้เอาเงินคืน
เจ้าได้นับเงินแล้วและเจ้าก็ได้ยินเสียงของมัน
พระมหากษัตริย์ได้บอกว่า ก็เจ้าได้ยินเสียงเงินแล้ว
ข้าให้เจ้าเพียงแค่เสียงของเงินแต่ข้าไม่ได้ให้เงินแก่เจ้า
ก็เปรียบเหมือน ที่ชายคนนี้ชายคนจนคนนี้
มันเหมือนกับกรณีของชายหนุ่มผู้นี้ เขาเพียงแค่ดมอาหารของเจ้าแต่เขาไม่ได้กินมัน
ได้แค่กลิ่นอาหารของท่านแต่เขาไม่ได้กิน
แบบเนี้ยมันก็ยุติธรรมดีแล้วนี่
พระมหากษัตริย์จึงบอกว่า
เจ้าพอใจหรือยังล่ะ ท่านเศรษฐี
มันก็เท่ากันแล้ว
คือว่า พอใจขอรับฝ่าบาท
พระมหากษัตริย์เลยถามว่า แค่นี้พอใจท่านหรือยัง